คัดเลิกกองครับ
โอเคไปอ๋อเราไปถ่ายรายการกันต่อใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวไปกลับมาคุย
โอเคอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ ฮะอะไรครับเนี่ยฮะอะไรครับเนี่ย ทำไมอะครับ ชุดจัดรายการไงเปลี่ยนทำไม ทำไมต้องเปลี่ยนนะครับอ๋อโอ้ย
เล่นเสร็จแล้ว
ฮะ นี่มันชุดไทยเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขานิยมใส่กันครับ
โอ้ ไม่เอาดีกว่ามั้งทีมงานครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นชุดอื่นดีกว่าเนาะ
งั้นเปลี่ยนใหม่ก็ได้ค่ะ
ฮะเปลี่ยนใหม่ ฮะใส่ผ้าไทยแล้วจะได้เป็นดาราโอ้ทีมงานช่วยดูแลน้องๆเหล่านี้ด้วยนะครับ โห
ใส่ชุดไทยแล้วสวยจะตายเห็นไหม
ใส่ชุดไทยแล้วจริงๆแล้วมันได้อะไรอะครับเนี่ย
ก็การใส่ชุดไทยเป็นก้าวแรกสู่การเป็นดารานะคะ
ก้าวแรกสู่การเป็นดารา
นอกจากมีแมวมองแล้วอ่ะ น้องๆอ่ะก็จะได้เรียนรู้ และทำเวิร์กช็อปกับผู้กำกับละครชื่อดัง
โอ้โหได้เยอะแยะขนาดนี้เดี๋ยวก่อนนะงานนี้มันงานอะไรครับเนี่ย
งานประกวดเดินแบบแฟชั่นโชว์ผ้าไทย ชิงถ้วยรางวัล Miracle of Life ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ต้องพาพี่วูดดี้ไปแล้วแหละครับ
ไปกันเลยค่ะ
โอเค ไป
สนใจติดต่อรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ